สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังรับชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมคือเก่าครับพี่น้องครับ ลูกอีสานคนไทบ้านนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับบ่าย 2บ่าย 3นะครับพี่น้องครับ นะครับ บาคือว่าสิพาพี่น้องมาเปิดลำโพงต่อนกเขาหลังบ้านนะครับ อยู่บ้านทงผมเองครับเบิ่งบรรยากาศ ป่าเขาเขียวนะครับเขาหญ้าป้าปนกันไปครับพี่น้องครับ นะครับคือว่าสิพาพี่น้อง มาเปิดลำโพง ต่อนกเขาใหญ่ครับพี่น้องครับ นอนเด่นอยู่เปบางหันได้ยินเสียงนกเขาใหญ่กู้กู้กู้อยู่ผมเดี๋ยวสิลองเอาลำโพงมา เปิดเบิ่ง สิคือบ่เบิ่งสิเขาหรือบ่แต่ว่ากะ คือเก่า โทรศัพท์ผมนั่นโทรศัพท์สิถ่ายสโคปผมนั่น มันตายปุ่มกดมันค้างมันก็เลยเปิดเครื่องบ่ได้นะครับ ก็เลย จำเป็นบ่ต้องใช้ บ่ได้ถ่ายผ่านสโคปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะก็เอาไว้ให้ผมซ่อมมาแล้ว นะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ว่างๆไปผมสิพา พี่น้อง หาหม่อง เอาลำโพงว่างก่อนนะไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านผมทีละ เป็นครึมๆแดดๆอยู่เด้พี่น้อง ครึมๆแดดๆปะปนกันไป นะครับ ผมว่าสิมานั่งจอบนี่ละ เอานี่ว่างไว้นี่ละ อึ๊บ ว่างไว้นี่ก่อน นะครับ นี่ว่าสิเอา นั่งพาพี่น้องนั่งจอบอยู่ตรงนี้ละ เอาลำโพงไว้วะปากไปพุ่นบ่ น้องพี่น้องเนาะ บรรยากาศเป็นแดดๆครึมๆอยู่ ว่าหันนี่ก็แดดวันนี้ก็ครึมเข้ามาละ นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่เกินบ่าย 3แล้วครับพี่น้องครับ นอนเด่นอยู่เปได้ยินเสียงนกเขากันกู้กู้กู้เบิ่งสิพาพี่น้องมาต่อนกเปิดลำโพงต่อมันก็น่าคิดว่า <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวผมสิพา พุ่นละพาพี่น้องย่างเอาลำโพงบลูทูธผมไปปากไก่โกกสีดาพุ่นละคือ นะครับลองเปิดเบิ่งหานกบนเขาเนาะ ครับ ชมบรรยากาศเด้อครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นคอกหมู พยาบาลกรุง นะครับ หอยโกกสีดานี่บ่ว่าลำโพง หอยนี้ละ คือบ่ดังหรอวะ
Play by TF card.
เอาไว้ไว้นี่ นะครับ คุณอาจจะพาพี่น้องไปนั่งจอบอยู่หลังบ้านผมพุ่น เอาไปนั่งอยู่ข้างหลังครับ นะครับ ไป เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ พูดผุนอยู่ต้นผุน นี่ผมยังเห็นโตอยู่ครับตอนนี้ ห้องใส่นกต่อผมนี่นกต่อผมอยู่นี่ครับ ผุนผุนผุน อย่างงมงมงมเอาละครับเดี๋ยวผมจะ แต่ว่าเสียดายโอ้ยกล่องทรายสโกปผมบ่มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งครับ ไกลเติบอยู่ครับระยะนี้ประมาณ60ขึ้นครับประมาณ60บ่ต่ำกว่า60เมตรนะครับ นี่อยู่ปลายนี่เนอะ นี่ครับอยู่ปลายต้น อยู่ซื่อ นะครับเอาเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ พูนพูน ไปผมสิพาย่างไปเบิ่งยังอยู่บ่ นะครับขนแตกสวดเอาหนึ่ง นี่ผมยืนเพ่งยิงกับตัวนี้ นะครับ ไปพูนไปเดี๋ยวผมสิย่างพาพี่น้องย่างไปเบิ่งจอดอยู่หลังบ้านผมคือเก่านี่ครับไปเฮา พี่น้องไปหาเบิ่ง ผมเป็นคนสากกบถีบอยู่หั่น โอ้ยพี่นกเขาสว่าหาเอ้ย <laughs> ผมเป็นนกเขาใหญ่ พูดผุนห้องอยู่ผุนตัวหนึ่ง ห้องอยู่ทางผุนตัวหนึ่ง ไปเบิ่งตัวนี้ก่อน หมาผมมันนำหนาก่อนนะ ลำโพงผมยังอยู่หม่องเก่าอยู่ นะครับไป อยู่บ่บุนี่ โอ้ยลูกน้องหาก่อนนะ เป๋าก็บักเตอ เฮ้ยมาเตอร์ น้องสองตัว นี่แหละครับอยู่ทางปลายต้นนี่ อยู่งั้นผมยิงอยู่ทางปลายนี่แหละ สิตกลงน้ำมันนี่ นะครับ ตกลงใส่กูล่ะ เห็นแต่ขนพี่น้อง เห็นแต่ขน ที่ขนสะอยู่ ที่ขน ใส่บุระตัวนกบาน กบ เดี๋ยวให้ผมหาก่อนครับ ตรงไสบุนี่ บ่เห็นเลยครับ บ่อยู่บ่ เสียดายเลยครับ ผมบ่ได้โทรศัพท์ผมพังถ่ายสโคปแคมก็บ่ได้เลยบ่ได้เห็นภาพให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนะครับได้แต่ขนพู้น ขนเป็นเต็มๆอยู่ ขนแตกครับถีบอยู่ ตัวนกจักไปอยู่ไส ได้แต่ขน เอ้าหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง มันบินไปตกตรงทางอื่นบ่ บ่เห็นพี่น้อง ยิงจากปลายนี่ ลงมานี่ น่าจะบ่อยู่ครับ พู้นผมยิงจากบ้านทงผม น่าสิบ่อยู่ บ่เห็นครับ ได้แต่ขน <laughs> เอ้าหาซ้อมเบิ่งอีกครับพี่น้อง เอ้าโอ้ยเล่นน้ำแล้วเนาะหามึง เปียกมอดยอด น้องก็ได้ เปียกเรียบร้อย บ่เห็นครับพี่น้องครับ หาเบิ่งคักล่ะ บ่อยู่ บ่อยู่ครับ เสียดาย นกเขาใหญ่ ไปหาเบิ่งอีกครับ บ่เป็นท่าหรอกครับพี่น้องครับ นะครับ เสียดายแฮง <laughs> ได้แต่ขนเห็นแต่ขนตัวนั้นก็ได้ นะครับบ่เข้าอีก ยินเสียงฮ้องใส่กันอยู่พู้นพู้นฮ้องอยู่พู้นตัวหนึ่ง พู้นฮ้องทางพู้นตัวหนึ่ง แต่ก็บ่ยอมเข้ามานะครับ ไป
Power off.
ไป มากับลูกน้องเล่นขี้ตมเปียกเบิด เขาอาบน้ำให้ดีๆเมื่อคืนนะครับ เบิ่งบรรยากาศยามช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ เขียวงามนะครับ กลางทุ่งนะครับ บ้านทุ่งผมนะครับ กะสำหรับคลิปนี้นะครับ คือสิขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละครับ นะครับ วันหยุดหน้า วันหน้าว่างๆ เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ลูกอีสานคนไทบ้านลาไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ